มาแล้วมาแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็กลับบ้านยามค่ำเนาะทำงานเลยมาดึกพอทางไกลครับประมาณสี่สิบกว่ากิโลนู่นนะครับเนี่ยกลับมาก็เลยแวะไปซื้อร้านนี้ครับร้านต้มเป็ด ที่เป็นขาประจำของชอบของแซ่บของผมเนี่ยรสชาตินัวๆจัดจานจัดจานครับเนี่ย มาถึงบ้านเราก็หิวมาอุ่นให้ก็ร้อนๆสักหน่อย นู่นเลยครับ กลิ่นหอมหวนชวนหิวเลยครับ ป๊าดของแซ่บนู่นแล้ว มีทั้งนี้ครับ น่องขาเป็ดนู่น นี่ก็หัวเป็ดป๊าดนี่ น้ำลายแตกนี่ก็ชิ้นของ ปีกเป็ดก็มีผสมผสานนี่ครับนี่กินจวดจวดเนื้อเป็ดเปื่อยๆ กลิ่นหอมชวนหิว มาแซ่บนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง เมนูต้มยำเป็ด อาหารเมนูยำคำมือนี่ครับ แซ่บๆนำกัน โอ้ มาครับ ร้อนๆเลยพร้อมเทใส่จานใส่ชาม บิ๊กบิ๊กจัมโบ้จัมโบ้โอ้โห ร้อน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  กินไอความร้อนเนี่ยกระจายเลย สุดยอดของแซ่บมือนี้ ต้มยำเป็ด หิวแล้วหิวแล้วพร้อมอยู่พร้อมกินครับ มาครับก่อนอื่นมาชิมนี่เลย น้ำต้มยำเป็ด ว้าว ว้าว ร้อนร้อน รสชาตินัวๆของชอบผมเลยครับ สุดยอดสุดยอดโดยเฉพาะน้ำต้มยำเนี่ย ว้าว ถูกปากถูกลิ้นแซ่บๆนี่ มาชิมตามไปด้วยลาบปูนานี่ครับลาบปูนา มาชิมออเดิร์ฟก่อนดี อืม มันมันเข้มข้นเข้มข้น ถูกปากแซ่บมาก นู่นเลยครับของอยู่ของกินบ้านๆเขาเนี่ย ยังไงก็แซ่บนี่มีผักแกมผักเคียงนี่ครับ ยอดอ่อนผักกวางตุ้งเนาะนี่ครับมะเขือไปเก็บสดๆจากสวน นี่ก็ใบยี่หร่าเนาะ นู่นแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนกินจัดเต็มเนาะ เอาใบ ยี่หร่าหรือว่าใบผักชีฝรั่งนี่มาโรยต้มเป็ดให้ได้กินหอมๆแซ่บๆนัวๆจักหน่อยเนาะที่ได้ จัดจานหอมๆสมุนไพรล้วนๆครับ มากินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ครับ อย่างอื่นเอาต้มเป็ดก่อนเลยเนาะของแซ่บของมักผม <coughs> นี่ชิ้นปีกเป็ดเนื้อเปื่อยร้อนๆเลยครับนี่ อืม อืม กระดูกรุดออกเลย บ่ต้องแทะให้ยาก แซ่บๆนัวๆเลย นี่ น่อง น่องขาเป็ด แซ่บจัดเต็มเลยครับ น้ำจุ่มน้ำต้มน้ำต้มยำเป็ดจัดจ้านนี่ มาตามด้วยลาบปูนา ตักเต็มๆเลยเนี่ย กินคู่กันนี่ รสชาติของปูนาเนี่ยครับนัวๆเข้ากัน อืม ว้าว แกมด้วยผักนี่ครับ ผักเคียงยอดผักกวางตุ้งอ่อนๆ มา ลาบปูนาเนี่ย พริกเม็ดลูกโดดครับ จัดเต็มจัดเต็ม มะเขือ กรอบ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  สดสด ใช้มือดีกว่าเนาะ ทันใจทันใจ อืม อืม ว้า ถูกปากถูกใจเลยครับ อืม แซ่บมากแซ่บมาก สมหิวสมอยากเลยครับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง เต็มอิ่มเต็มอยาก มื้ออื่นก็จะได้นอนหลับ พักผ่อนมื้ออื่นก็จะได้มีเหลียวมีแรงไปเฮ็ดงานมาหาเงินหาอยู่หากินเนาะตามแบบวิถี บ้านๆตามแบบวิถีของเราทุกคนนะครับผม มื้อนี้ครับ กินอิ่มแล้วก็จิขอรับนอนพักผ่อนให้มีแรง ขอให้นอนหลับฝันดีมีความสุขทุกคนเนาะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับ